สวัสดีครับ ผมกุ๊กเต็งหนึ่งนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับ ตามธรรมเนียมครับ กด subscribe ก่อนนะครับ ที่ YouTube ของ KnorrThailand เลยครับ ปัญหาของผมนะครับ ที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ก็คือการที่เพื่อนนะครับเซอร์ไพรส์ครับมาหาเราที่คอนโดแบบนี้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทุกคนชอบมาที่คอนโดผม แล้วเวลาเพื่อนมาหาผมที่คอนโดแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะกินกันนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหานั้น นั่นก็คือการไปค้นตู้เย็นดูนะครับ ว่ามีอะไรที่สามารถทำเมนูใหม่ๆได้บ้างนะครับ ไปเลยครับ อ่าอันนี้เป็นหมูจากเมนูที่แล้วนะครับ เบคอนนะครับ เป็นหมูสไลด์นะครับ มีเห็ดเข็มทองนะครับกะหล่ำครึ่งหัว มีแครอทครับเหลือชีสนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า
부대찌개.
บูเดชิเกะ โอเค วันนี้นะครับ เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าบูเดชิเกะ อาดาซะเน่สำหรับเมนูนี้นะครับ เราอยากทำกินกับเพื่อนๆหลายๆคน เพราะฉะนั้นนะครับ เราทำให้ง่ายที่สุดเลยครับ เหมือนเวลาที่เราไปกินบูเดชิเกะตามร้าน จับทุกอย่างเรียงลงไปในกระทะได้เลยนะครับ วางบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ตรงกลางครับ วางเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ตามใจชอบเลยครับ ถ้าสมมุติว่าใครนะครับที่จะใช้เนื้อหมูนะครับ ผมมีวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเนื้อหมูของเราเนี่ยนะครับมีสีเขียวคล้ำนะครับ หรือว่ามีเมือกใสๆเนี่ยเคลือบอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วเนี่ยนะครับ เราควรที่จะนำเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆนั้นนะไปทิ้งได้แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียได้นะครับ ไม่ดีนะฮะตามด้วยผักสดต่างๆครับอย่าลืมตอกไข่ไว้ตรงกลางด้วยนะครับ และนี่นะครับคนอซุปก้อนรสต้มยำนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ ที่ใช้คนอแบบนี้นะครับ จริงๆควรมีติดบ้านไว้นะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ด้วยน้ำพริกเผาแบบไทยๆครับ ใส่น้ำพอท่วมนะครับ ต้มให้เดือดแล้วก็พร้อมรับประทานนะครับ ปิดฝานะครับ นี่เริ่มเดือดแล้ว ว้า ตอนนี้นะครับ ผมจะใส่ชีสที่เรามีอยู่ในตู้เย็นนะครับลงไป โอเค เดี๋ยวรอให้ชีสละลายนิดนึงเนาะ จริงๆนะครับ เมนูนี้จะอร่อยมากขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนมาช่วยกันทำนะฮะ ว้าว ชิม อืม อร่อยครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกๆวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันนะครับผมกับ Cooking for Project นะครับผมที่นี่เลยครับ Channel ของ KnorrThailand ครับ และนี่นะครับผมฝากด้วยนะครับ Channel ของผมเองครับ
เป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้สบายๆเลยใช่ไหมคะ บางทีนะคะเราก็ไม่มีเวลามาเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนเต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่าเต๋ามีวิธีแก้ปัญหามาแนะนำกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูวันนี้นะคะ ลาบสปาเกตตี้หอยลายกระเทียมค่ะ หอมน่าทานมากๆเลย